วันนี้ต้องได้สักคนสองคนเหรอวะ ไปส่งอวตาร
โอ้ยพี่บุ้ง
หืม
เราเล่นน้ำกันเสร็จแล้วกลับบ้านกันเถอะเออกี่ทุ่มแล้วเนี่ยพี่
ได้เอาโทรศัพท์มาปะ
ห้าทุ่มหรือเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
ห้าทุ่มสี่สิบสี่แล้วว่า
ห้าทุ่มสี่สี่แล้ว
เดี๋ยวก็เที่ยงคืนแล้วจะมีรถไหมเนี่ย
เออเรามาว่ายน้ำดึกเนาะ
อืมหนาว
ไปเดี๋ยวงั้นเราก็แยกกลับบ้านกันเลยเนาะพี่จะนั่งรถอะไรแท็กซี่หรือแก๊ป
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เรียกแก๊ปก่อนไม่รู้จะมีหรือเปล่าดิแถวนี้ไม่ค่อยมีแก๊ปด้วยดึกด้วย
อืมบ้านเอิญก็อยู่ไม่ไกลเอิญก็เดินไปก็ได้อะพี่ประมาณสองโลเอิญก็เดินได้
ไม่ใช่ละอันนี้เวอร์ละ อันนี้เวอร์ละ
จริงๆ ปกติเอิญก็เดินสองโลได้กลับบ้านได้แบบชิลๆ
อ่ะงั้นก็แยกกันตรงนี้เลยปะพี่เรียกแก๊ปอยู่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าอ่ะแต่เอิญจะเดินใช่ไหม
ไม่น่าจะมีอ่ะอุ้ยคนยังเล่นน้ำอยู่เลย
อยู่เป็นเพื่อนพี่ก่อนแก๊ปยังเรียกไม่ได้เลยอ่ะ
ได้เดี๋ยวเอิญอยู่เป็นเพื่อน
ต้องหาวินหรือว่าแท็กซี่แถวนี้แล้วแหละดูช่วยพี่หน่อยดิ
โอ้โหวินที่ไหนจะมีโอ๊ตเป็นห่วงพี่หรือยังมันโทรมาหาบ้างไหม
อืมไม่มีเลยไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆ
ทำไมโอ๊ตมันไม่รู้จักเป็นห่วงพี่โทรหาก็ไม่รู้จักโทรแบบนี้เลิกไปเถอะ
อืมคิวก็เหมือนกันวันนี้พี่ไม่เห็นคิวโทรหาเอิญทั้งวันเลยนะแถมไม่มารับด้วยนี่ปล่อยให้เดินกลับด้วยเป็นพี่พี่ก็เลิกนะ
อ๋อเหรอ
อืม
ก็เปล่าคิวติดงานแล้วก็เข้าธุระกับ ซี อี โอ บอสใหญ่คิวก็เลยแบบไม่ว่างที่จะคุยกับเอิญเอิญก็เลยแบบเข้าใจคิวแต่คือโอ๊ตอ่ะคือวันๆมีแต่นอนแล้วก็กินน้ำโค้กอยู่อย่างนั้นแหละ
หรอ
ไม่มีเวลาที่จะทำอะไรมีแต่กินกินกิน
อย่า เธออย่ามาบูบี้โอ๊ตของฉัน
มันคือเรื่องจริงค่ะ
มันไม่จริงโอ๊ตเป็นคนเก่งคนดีตอนนี้ก็คงจะถือศีลห้าอยู่ที่วัดไหนสัก
โอ้ ฮะ
ระยะทางสองกิโลเปลี่ยวๆไม่มีรถไม่มีไฟให้แฟนเดินกราบโอ
อ๋อ โทษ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 นะคะตอน
้ยงานก็คงจะสำคัญมากแฟนก็แค่ ปัญหาเรา
โทษนะคะตอนที่เอิญกำลังเล่นน้ำอยู่คิวโทรมาหาเอิญนะคะแล้วคิวบอกว่าอยากให้เขามารับไหมเอิญก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรตัวเองเขามีมือมีตีนก็เลยแบบสามารถเดิน้เองได้แต่ไม่ต้องรับกันก็สองโลแต่นี่ไม่
เออ อืม โอ เขาโทรมาถามเป็นพิธีหรือเปล่าเขาโทรมาถามเป็นพิธีเขารู้ว่าเธอจะตอบว่าไม่เป็นไรที่รักเขาเลยโทรมาแบบว่าแสดงความเป็นห่วงแต่ถ้าถ้าจะให้มารับจริงๆก็ไม่มา
แต่เขา แต่เขาก็แสดงความเป็นห่วงแต่นี่
โอ้ยเดินกลับไปสักทีไม่ต้องอยู่เป็นเพื่อนแล้วไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังผู้ชายสุดเธอนะ ซึ่งอยู่เป็นเพื่อนเธอ
มีแต่ฉันเนี่ยฉุดผู้ชาย
ฮัลโหลโอ๊ต
อย่าบอกมันอย่าบอกมัน
โอเคฉันเข้าข้างเธอแล้วเธอจะเดินมาทำไมเนี่ย
ก็จะไปเดินส่งเอ้ยจะไปส่งเธอไงก็เธอเป็นทางกลับบ้านฉันพอดีอ่ะอุ๊ยที่รักโทรมาฮัลโหลที่รัก
มาจ๋าถึงบ้านหรือยัง
อ๋อเขายังหารถกลับไม่ได้เลยอ่ะที่รัก
โอ้ยเขาอยากจะไปรับอยู่แต่เขาติดงานเลยอ่ะ
หรอ อืมไม่เป็นไรหรอกค่ะเดี๋ยวเขาก็กลับแล้วเดี๋ยวเขารอดูแบบว่ามีแท็กซี่ผ่านไปผ่านมาเพราะว่าแบบเรียกแก๊ปไม่มีแก๊ปเลยที่รัก
เอาหรองั้นให้ให้ให้เขาเรียกเครื่องบินเจ็ตโท ไปรับไหมล่ะ
ไม่เป็นไรที่รักมันจะดูแบบเกินหน้าเกินตาไปอ่ะพอดีว่าตอนเนี้ยเขาก็อยู่กับน้องเอิญเอิญก็ไม่มีแฟนมารับอ่ะไม่โทรมาแสดงความเป็นห่วงด้วยอ่ะอยู่ดีมีเครื่องบินเจ็ตมารับอ่ะก็คงจะแบบเกินหน้าเกินตาน้องเกินไปอ่ะ
เออแฟนแฟนเอิญน่าจะอยู่กับเมียน้อยนะเขาเห็นผ่านๆอยู่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ปิดลำโพงอ่ะปิดลำโพงอืม
นะคะ
พูดเรื่องเมียน้อยคิวได้ยังไงต่อหน้า อ๋อที่รักอ่ะ อืมงั้นเดี๋ยวเขารอรอวินรอแกร็บแถวนี้นะ
โอเคจ้า
จ้าจุ๊บจุ๊บ
แล้วเมื่อไหร่รถจะมาเนี่ย
ฉันก็จะเดินไปส่งเธอไงเอิญ
อีกตั้งสองโลเธอกลับบ้านก่อนเนาะ
มันเป็นทางกลับบ้านฉันพอดีมันเป็นทางผ่านอยู่แล้ว
ไม่บ้านบ้านเธอนี่กลับไปถึงกี่ชั่วโมงเนี่ยถึง
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
อืม
มาว่ายน้ำไกลเนาะ
ก็ใครนัดไกลอ่ะก็บอกว่าคนละครึ่งทางวันหลังคนละครึ่งทางนะ
แล้วมันมีที่ให้ว่ายไหมล่ะ
มันก็หาได
นี่บอกให้ว่าให้เลิกว่ายน้ำเสร็จตั้งแต่สี่ห้าโมงแล้วไม่เป็นไรสนุกอยู่อยากออกกำลังกายว่ายน้ำ
้ แล้วกลับไงอ่ะ
เป็นไงล่ะเที่ยงคืนนะมั้ง
ฉันนอนบ้านเธอก็ได้ไหมก็ให้นอนด้วยไม่ได้หรอ
นอนได้แต่แฟนเธอเมื่อกี้บอกว่าอะไรบอกว่าให้เธอนอนที่บ้านไม่ใช่หรอ
อืม
จะเอาเครื่องบินเจ็ตมารับไม่ใช่หรอ
มันก็แบบว่า
เขาจะให้นอนหรือเปล่าเหอะเธอก็ลองโทรถามแฟนเธอดูสิว่าให้นอนกับฉันไหมก็จะได้พาเธอนอนบ้านฉันเลย
อืมแต่ว่าดูทรงแฟนน่าจะคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงสุดๆเลยอ่ะ
ก็ลองโทรไปให้มันจบๆกัน
ฮัลโหลที่รักอยู่กับใครหรอเสียงเหมือนเสียงผู้หญิงเลยอะอ๋อเสียงทีวีโอเคจ้ะที่รักอืมคือว่าเขาว่าจะนอนบ้านเอิญน่ะที่รักได้ไหมอ่ะไม่ได้หรอ อืมคิดถึงสุดอืมโอเค งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเขากลับบ้านไปหานะคิดถึงจุ๊จุ๊จ้า
น่าเบื่อมาก
ขอบคุณครับอืม เฮ้ยอาบน้ำรอตัวหอมเลยนะจ้าบ๊ายบายจ้าคงจะนอนบ้านเธอไม่ได้แล้วว่ะเอิญ
อ๋อหรออืมไม่เป็นไรหรอกผมก็นอนกับแฟนสบาย
ไม่มาหลับทีเอ้านอนแล้วเหรอ สกปรกมากกล้านอนได้ยังไงก่อน โอ้ย
พูดง่ายๆก็คือ ยิ่งปล่อยให้ไร้บ้านนานเท่าไหร่ คนไร้บ้านก็จะยิ่งมีแนวโน้มที่จะมีปัญหาสุขภาวะทางจิตมากขึ้นเท่านั้น และยิ่งยากที่จะหลุดจากภาวะไร้บ้านเข้าไปอีก
เฮ้ยเธอนี่มันเที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้วนะ เฮ้ย นั่นไง แก วินมาแล้ว
ฮะ ใช่หรือเปล่าวิน เออที่ที่
คนบ้าอะไรนั่งรอรถรอวิน
โอ๊ยโอ๊ย
Student of the game, I'm scholastic. Platinum when I swipe, no, it's not plastic.
I fill up the bank, magic. Student of the game, I got my masters. Whoa, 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 whoa.
ไปเลยค่ะพี่
แกให้มันน้อยๆหน่อยเนาะ
บ้านหนูห่างจากนี่อีกสิบชั่วโมงค่ะพี่ขับไปตรงไปเรื่อยๆสิบชั่วโมงค่ะหนูเหมาหนูเหมาสิบชั่วโมงหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหนูจะให้ผัวหนูโอนให้พี่เดี๋ยวนี้ไปค่ะไปเลยไปเลย
แก แกตั้ง แก แกตั้ง แกตั้งสติ
ไปเลยอย่ามายุ่งกับฉัน ไปเลยค่ะพี่ค่ะ
อะไรอ่ะ เห็นผู้ชายหล่อไม่ได้เลยดูกระดีกระดามาก โอ๊ย ให้มันถึงบ้านนะ ไม่ใช่ถึงโรงแรม
เฮ้ย พี่คะ พี่มีแฟนยังอ่ะ
ยังไม่มีโสด
โสด ชื่ออะไรเอ่ย
อ่าชื่อไมเคิลครับ
โอ้ไมเคิลพี่เป็นลูกครึ่งแน่เลยอ่ะใช่ปะโอ้ย
ใช่ครับ
ถึงว่าละหล่อมากยิ่งใส่แว่นแล้วยิ่งโคตรเท่
อ๋อก็คนที่ตายเมื่อกี้ก็บอกอย่างนี้แหละครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ตลกแล้วเราถึงหล่อถึงตลกนี่แหละสเปคเลยอ่ะพี่ พี่สเปคหนูเลยอ่ะ
อันนี้บ้านน้องทางนี้ใช่ไหม
อืมเอ๊ะแต่เหมือนจะเลยบ้านหนูมาแล้วปะไม่ นี่ไม่ใช่ทางกลับบ้านหนูพี่หลงแล้ว
อ๋อ เส้นนี้เป็นเส้นทางลัดอ่ะน้อง
หนูอยู่บ้านหนูมาตั้งนานแล้วไม่รู้เลยว่ามีเส้นทางลัด
โอ้มันลัดจริงๆมันก็จะ
พี่เป็นวินที่ไหนหนูไม่เคยเจอพี่เลย
มันก็จะมืดๆหน่อยอ๋อเนี่ยน้องลองดูชื่อดิชื่อเนาะชื่ออ่านชื่อดู
วินกระชากใจเธอเขตไหนไม่รู้
เห็นไหม
บ้าขนาดเสื้อวินยังตลกแต่มันก็ต้องมืดดิก็ดูพี่ใส่แว่นดำ เห็นทางเหรอถามจริง
อ๋อเห็นครับพอดีพี่เป็นคนแถวนี้แหละ
เอ๊ะหรือว่าพี่ตาเหล่ปะ
ใช่ พี่ตายแล้วพี่ตายแล้ว
พี่ตายแล้ว
ตลกอ่ะบางทีก็เล่นมุกถี่ไปนิด
โอเคบ้านน้องอยู่ตรงโน้นแหละเดี๋ยวพี่ก็ขับเดี๋ยวพี่ก็ถึงแล้ว
ตัวเองเนี่ย โอเคค่ะ
ไปน้อง
ประกาศได้ไหมอ่ะ โอ๊ยพี่พี่พี่จอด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 พอดีเพื่อนหนูโทรมาพี่แป๊บนึงแป๊บนึงอืมอ๋ออ๋อโอเคโอเค ฮัลโหลแก อะไรยังไม่ถึงเลย
ทำไมยังไม่ถึงอีกแกมันสองชั่วโมงกว่าแล้วนะ
พี่เขาพามาทางลัดอะแต่ว่าทำไมถึงนานกว่าเดิมอะพี่ทางลัดอะ
อ๋อ
เออทางลัดปกติแค่ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วไหมแก
อืมไม่รู้ว่า
อืม
ทำไมอะพี่รถก็ไม่ได้ติดนะพี่อย่าอ้างรถติดนะพี่พาหนูวนหนออยากอยู่ใกล้หนูอะดีสงสัยเขาจะชอบฉันนะแกแกไม่ต้องเป็นห่วงหรอกพี่เขาหล่อพี่เขาเป็นคนดี
ข้าง ลงวนเหรอ
แกดูดีๆนะเว้ยข่าวเพิ่งออกมาว่ามีวินมอเตอร์ไซค์เอาผู้หญิงไปแล้วทุกวันนี้ยังไม่ได้กลับคืนมาสู่บนโลกมนุษย์เลย
โอ๊ย หยุดไร้สาระอย่าอ่อนแค่นี้แหละแค่นี้แหละไม่อยากพูดเลยเยอะละ
ฮัลโหลเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยตายแล้วเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอย่าว่าน้ำเหมือนตามข่าวที่ฉันเพิ่งดูเมื่อกี้เฮ้ยนี่โทรหาผัวก่อนผัวไอ้โอ๊ตไอ้โอ๊ตไอ้โอ๊ตโอ๊ตตายแล้วตายแล้วเออบุ้ง
เฮ้ยพี่โทรศัพท์ร่วงพี่หูหนวกเป้า
น้องอย่าเสียงดังที่เนี่ยคือเส้นทางมรณะ
จอดดิ จอด
ที่นี่คือเส้นทางมรณะ เจ้าจะมีวันกลับไปโลกของเจ้าได้อีกเจ้าจะต้องไปกับข้าตลอดกาลเพราะเส้นทางนี้ไม่มีวันจบสิ้น <laughs> ทีนี้คือเส้นทางมรณะด้านข้างของเจ้านี่ก็จะเป็นป่าช้าฝั่งนี้จะเป็นสุสานของสัตว์ของคน <laughs> เจ้าต้องไปกับข้านะ <laughs> จะไปด้วยกันไหมล่ะจ๊ะ ตามมา <laughs> แกไม่มีวันกลับไปได้หรอก ฉันสะกดมนต์เธอไว้หมดแล้ว อยากเป็นผัวฉันนักไม่ใช่เหรองั้นเราก็อยู่ด้วยกันไปเลยสิ เส้นทางนี่แหละ <laughs>
พี่บุ้งเป็นไรอ่ะ ทำไง โทรหาโทรหาผัวผัวผัว โอ๊ตโอ๊ตฮัลโหล
เออว่าไง
ตั้งสตินะตั้งสติตั้งสติให้ดีตั้งสติให้ดีก่อน
เออยังอยู่
ใจเย็นๆนะ
เออมึงอาจจะเย็นเมียรู้มาเร็วๆเออเมียกูไงชื่อบุ้ง
เมียเมียมึงโอ๊ต ไม่รู้ว่าไปไหนแล้ว
เอ้าก็บุ้งกลับบ้านไง
กลับบ้านอะไร ไม่ได้กลับขึ้นวินตั้งแต่สองชั่วโมงที่แล้วแล้วยังไม่ถึงบ้านเลยและก่อนที่พี่บุ้งจะตัด ตัดสายไปพี่บุ้งแบบ พี่บุ้งเกตวินน่าจะพาทำไม่ดีไม่ร้ายแน่ๆเลย
วินที่ไหนวินที่ไหนมึงอยู่ไหนตอนนี้
ตอนนี้อยู่อยู่แจ้งวัฒนะ เร็ว
กูกำลังขับจักรยานไป
มึงจักรยานไม่ทันอยู่ใกล้บ้านประมาณสองโลห่างจากตรงนั้นสองโลมาเลย เร็ว โอ้ยพี่บุ้งขอพี่บุ้งปลอดภัยพี่บุ้งเป็นอะไรพี่บุ้งขอให้ปลอดภัยนะพี่บุ้ง
เมียกูอยู่ไหน ฮะ
ไม่ก่อน
เมียกูอยู่ไหน
มาไวมาก
เมียกูอยู่ไหนเอาดีๆไม่เล่นนะเนี่ยเมียกูอยู่ไหนเร็วๆบอกมาเดี๋ยวนี้ผักบุ้งอยู่ไหนไปกับมึงแล้วมันแป๊บเดียวไปไหนบอกกูมา
คือว่ายน้ำกันเสร็จแล้วมันห้าทุ่มใช่ปะแล้วทีนี้กูก็เลยบอกว่าเที่ยงคืนแล้วพี่บุ้งก็เลยแบบว่าเออเดินเป็นเพื่อนว่าจะกลับถึงบ้านเพราะจะถึงบ้านแล้วเออกูกำลังจะก้าวขาขึ้นบ้านนั่นแหละแต่นี่กูออกจากบ้านแล้วก็ออกมาข้างนอกเพราะกูคิดว่ากูอาจจะต้องเจอพี่บุ้งแต่พี่บุ้งสองชั่วโมงยังไม่ถึงบ้านเลย
เออ เออ อืม อ้าวแล้วตอนนี้บุ้งไปไหนอ่ะตอนแรกอยู่กับมึงนายบอกว่านั่งวินมอไซค์วินไหนวินเถื่อนเหรอไหนวินที่ไหนมันเอาข่มขืนเหรอที่ไหน
อาจจะไปข่มขืนไหมก็อาจจะลักพาตัวแต่มันเพิ่งมีข่าวออกมาเมื่อเช้า
ว่าไง
มีเด็กคนนึงที่เป็นผู้หญิงอ่ะหายตัวไป
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
ได้สี่ห้าเดือนแล้วกับวินคนนั้นเป็นวินคนเดียวกันกับที่พี่บุ้งขึ้นรถมอไซค์ตามไปด้วยวันนี้
ไม่กูไม่สนใจแล้วตอนเนี้ยบุ้งกูอยู่ไหนเมียก
มึงฟังกูก่อน มึงฟังูกูก่อน
เมียกูเมียเมียเมียกูมีคนเดียวเมียกูอยู่ไหน
แล้ววินคนนั้น เออมึงฟังกูก่อนแล้ววินคนนั้นอ่ะเขาไม่มีชื่อไม่มีอะไรในทะเบียนบ้านหรือบัตรประชาชนเลยเพราะฉะนั้น
เออ
เขาอาจจะเป็นคนที่มาจากอดีตไหนก็ได้อาจจะเป็นเหมือนในข่าวไหมที่ขับมอไซค์ไปเป็นเส้นทางสู่มรณะ
เฮ้ย เฮ้ยพูดเป็นเล่นนี่เอิญมึงหาบ้าเรื่องนี้มีจริงที่ไหนไม่มีหรอก
มีข่าวออกมา
ไม่มี
ขับมอไซค์พาไปสู่เส้นทางมรณะ
เออ
ที่ขับไม่มีจุดจบจุดสิ้นไม่มีสิ้นสุด
เอองั้นไปตามหาบุ้งกันเถอะป้าไปเร็ว
ตามหาที่ไหน
ไม่กูจะปั่นจักรยานไปแล้วมึงตามกูไปนะ
โอ๊ย เมื่อกี้เหมือนเห็นวิน เมื่อกี้เหมือนเห็นเห็นวิน วินอยู่ตรงไหน เฮ้ย ว่าวินอยู่ตรงไหน
ไอเอิญ
โอ้
หาเมียไม่เจอ
มึงขับมาดิ
<laughs> เมียกู
โอ๊ต โอ๊ตโอ๊ตเมื่อกี้กูเห็นวิน
วินอะไร
ตั้งสติ
เจ็บสิ
เมื่อกี้กูเห็นวิน
วินก็พาไอ้คนที่พาเมียกูไปใช่ไหม
ใช่ มึงมันหายตัวแล้ว
มันไปไหนแล้วอะ
ไม่มีเลย
เมื่อกี้กูเห็นมันอยู่ข้างหลังกู มันเหมือนผีตาบอดอะเอิญ
ผีตาบอด
แต่ใส่เสื้อวินอะ
แล้วอีวินตัวนั้นหายไปไหนวะ
ง่วง
ทำไมเราไม่เห็นวินตัวนั้นเลยวะ
แต่ตรงนี้มันเหม็นเหม็นอะไรวะ
คิดว่ามันเป็นผีปะ เฮ้ยเราได้ยินเสียงหายใจ
เออแล้วก็เหม็นด้วย
ใช่
เสียงอะไรฮืออะเอิญ
เหมือนปากเน่าอ่ะ
ว่าน่ะมันเป็นผีหลายร้อยปีหรือเปล่า
เออมีสิทธิ์เป็นไปได้เพราะมันขับส่งคนไปที่เส้นทางสู่ความตาย
เออเหม็นมาก เออผีเน่าไอ้ผีชั่วมึงเอาเมียกูไปมึงเอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะมาจ่ามาอยู่ไหนไปคิดถึงมาจังกลับมาเถิดมาจ่ามีอะไรไหมฮัลโหล
ไม่เห็นมันเลยอ่ะโอ๊ตลองหาแยกกันหา
อยู่ไหนมันอยู่ในนี้เหรอ
อยู่ไหนวะไม่เห็นเจอมันเลยวะ
มาอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนวะ
ไอ้ผีชั่วมึงเอาเมียกูคืนมาเลยนะ
ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย
เมียกูจะเหี้ยแค่ไหนก็เอาเมียกูคืนมา
ไม่เห็น
เอิญกูรักเมียมากเมียกูหายไปไหน
โอ้กูรู้แล้วมึงรักโอ้ยมึงบอกอยู่นี่แหละกูก็รักคือกัน
ถึงเมีย เมินกูจะคิดถึงเมีย
โอ้กูคิดกูก็คิดถึงเหมือนกันนั่นแหละแต่กูไม่รู้ว่าผีมันอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยกูตกใจหมดเลยอะไรวะ เมื่อกี้อะไรแบบวุบๆที่หัว
อะไร ไหน เราไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ
มึงว่าบ้าเมียกูมาอะไรวะเนี่ย
โอ้ใจเย็นๆเนาะ
เออทำไมมึงไม่ดูแลมันดีๆกูกูทำงานไม่มีเวลาเลยเนี่ย
กูก็อยากดูแลดีๆอยู่
มาจ่ามาอยู่ไหน
อืมเอาอย่างงี้เรากลับบ้านก่อนดีไหม
ฮะ กลับบ้านทำไมอะยังหาเมียกูไม่เจอเลย
เผื่อเมียมึงอาจจะรออยู่บ้านก็ได้ ดังนั้นมึงกับกูแยกกันก่อนหาคนละเส้นทางกลับบ้านก็ได้ คงรอดแหละไม่มีอะไรหรอก
แค่หน้าปากซอยป่ะ เดี๋ยวไปส่ง
พี่
ส่งฟรีไม่คิดตังค์
แล้วพี่หนูอะ
พี่ไหน
พี่บุ้งอะ
คุณคุณพูดถึงใคร
พี่บุ้งที่ขึ้นรถไปกับคุณ คุณไปส่งเขาถึงไหน
อ๋อ รายนั้นน่ะเหรอ
อืม
ก็ถึงบ้านเขาแล้วไง
ฮะ ถึงบ้านแล้วเหรอ
คุณไม่รู้เหรอ
อ้าว
ถึงบ้านแล้ว
จริงเหรอ
ไม่เชื่อคุณก็ไปผมสิเดี๋ยวผมพาไปดูไม่คิดตังค์ด้วยฟรีไปเปล่า
เขาถึงบ้านแล้วเหรอ
ไปดูไหมล่ะถ้าไม่เชื่อ
ไปบ้านเขาเหรอ แต่ก่อนหน้านี้โทรศัพท์เขาร่วงแกคิดว่าข้าจะเชื่อเพราะของฟรีใช่ไหม แกจับพี่บุ้งไป ไม่
จงมาขึ้นกับข้า
ไม่ ข้าไม่อยากตาย ไม่
ขึ้นมา
ไม่ ปล่อย
ไปเส้นทางมรณะด้วยกันเถิดนะ
ไม่
<laughs>
ไม่ไม่ ไม่ พี่บุ้ง
ไปอยู่กับเพื่อนของแกไงล่ะ
ช่วยด้วย
ผู้หญิงคนเมื่อกี้ใช่ไหมล่ะ
ช่วยด้วย
ไปเข้าโลงศพ และศพของแกก็จะตามไป
ไปหยุดหยุดไม่ไปไม่ไป
ผู้ติดตามจะสองล้านแล้วนะ ทำไมไม่กดอีก ถ้าไม่กดนะจะบุกถึงหน้าบ้านเลย